ครับกวดครับ
โอ้ ขายยังหรอพ่อใหญ่
ขายไม้กวาดครับป้อยครับ
ไม้กวาด
ครับผม
อันละอันละจักบาทครับเนี่ย
อันสั้นสี่สิบยาวห้าสิบครับ
โอ้ยใส่ใส่มาเบิ่งดูมาเบิ่งดู
ครับ
แกเบิ่งดูอันยาวน่ะ อ้าว
ครับ
หนาคือซ้ำกันสั้นสี่สิบยาวห้าสิบ
ครับผม
โอ้ย สั้นสี่สิบยาวห้าสิบ
ครับ
เอาไปจะสี่สิบบาทเด้อ
ครับผม
เออมันซ้ำกันเลยเนี่ยไหมเนี่ยไหม
ครับ
นี่ซ้ำกันแล้ว
ครับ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 
เอาให้สี่สิบบาท
ครับ
เอาไป
ครับ
อืมซ้ำนั่นละ
ครับ
ไปซื้อไปกวดสองอัน
แม่นแล้วเฮ็ดอะไรบ่ผ่านเนาะ